นี่เราอยู่ที่ตรงท่ามหาราชนะครับผมเป็นเอ่อ ห้างเปิดใหม่ครับผมริมแม่น้ำ บรรยากาศก็ใช้ได้เลยนะครับผมเหมาะกับการมานั่งชิลๆริมแม่น้ำนะครับผม นี่เมื่อก่อนเป็นทางเดินริมแม่เอ่อริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงท่าพระจันทร์นะครับผม นี่เราอยู่ใน แต่ท่าพระจันทร์นะครับผม
ข้าวเปล่าจะคู่กับรายการนี้นะครับผมต้มยำนะครับ
นี่เป็นเมนูอาหารนะครับ
ครับผม
ร้านนี้รสชาติดีมากนะครับแม้ว่าร้านจะเล็กแล้วก็คับแคบไปนิดนึงนะครับแต่ว่า รสชาติอาหารเยี่ยมมากจริงๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์ท่านปรีดีนะครับผม บรรยากาศชาวคณะ Olympus นะครับผม เรามาถึงวัดพระแก้วแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าคนเยอะมากวันนี้ฝนตกแล้วด้วยบรรยากาศนะครับวันนี้คนเยอะมากๆ
来过来，来来来，福建来福建。
ภายในวัดพระแก้วคนเยอะมากๆ ตอนนี้ก็อยู่ในวัดพระแก้วนะครับคนค่อนข้างเยอะนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับผม นักท่องเที่ยวค่อนข้างหนาตานะครับผม เรากลับที่ท่ามหาราชนะครับ ชมบรรยากาศนะครับผม มันจะเป็น shopping mall เปิดใหม่นะครับผมเอ่อน่าจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของแถวๆท่าพระจันทร์นะครับชื่อท่ามหาราชนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้นะครับผม ที่ชื่อท่ามหาราชที่เป็นท่าเรือจริงๆนะครับผม ดูบรรยากาศการลงเรือนะครับผมของชาวบ้านนะครับ อันนี้ชาวกรุงเทพกำลังลงเรือนะครับผม ก็เป็นเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ ว่าที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับผม บรรยากาศที่ท่ามหาราชนะครับ นี่นางแบบกำลังดูบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับผม เรือข้ามฟากกำลังเทียบท่านะครับผม เออมื้อเย็นเรามากินที่ร้านเสวยนะครับผมที่ท่ามหาราชนะครับ ที่ร้านเสวยกันนะครับผม บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศริเวอร์วิวนะครับผม บรรยากาศก็ดูน่ากินมากเลยครับผม ต้องรีบทานซะละเดี๋ยวจะไม่ทัน
นี่หน่อยไหมเล่า
โอ้โหน่าอร่อย วันนี้ได้เวลามื้อเย็นแล้วนะครับผม วันนี้เป็น night life นะครับผม
อยู่นี่แหละ
ไลฟ์ ไปเสร็จกับที่จอดรถไปไปตัวบัตรจอดรถแล้วกลับบ้าน
ผมอะไรให้มันรู้ว่าเดี๋ยวช่วย
แล้วเจ้านายสั่งให้เอาของพันทิพย์ก็เลยยืมมอไซค์เพื่อนไปพันทิพย์ ขากลับยื่นบัตรจอดรถเสร็จปุ๊บจ่ายตังค์
จากใจเลย
นัดเช้าไปไหมนัดเช้าไปไหมแปดโมงครึ่งนัดไปทำเหี้ยอะไร
จากแม่ง
ครับผมครับครับ
ไม่ได้ไหว้
เขาก็เป็นครูผมผมจะไหว้ก็ได้
แกก็เลยไม่มองผ่านไปอะไร
แล้วทำไมเพิ่งมา
คิดว่ามึงเป็นผู้หญิงนะแค่เดินผ่านเขายังจำได้
หมายถึงว่า
เอาเอาแค่ร่วมงานพอ
ถ้าในเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็ compose เนี่ย ผมจัดให้เต็มเพราะว่าผม